คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง
ช่วงกินเที่ยวเลี้ยวเลาะ
อ่ะกินเที่ยววันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมลงใต้ลงใต้ไปใต้ไปไกลๆนู่นนะไปปัตตานี
ไปไหนไปไหน ปัตตานีไป
ไปปัตตานี
ไปทำเรือ
ไปไปทำพื้นนี่แปลว่าอะไร
ไปทำไม
อ๋อไปทำไมอะไปเที่ยว
ไปเที่ยว
จะไปเที่ยวเป็นชุมชนหัวลาดหัวลาด
หัวตลาด
เออหัวลาด
คนคนไทยคนจีนนะ
ของจีน
อ๋อชุมชนหัวลาด
นะชุมชนหัวลาดเขาเรียกว่ากือดาจีนอกือดาจีนอเออนะครับที่นี่เป็นชุมชนเก่าแก่ที่ชาวจีนเนี่ยมาอาศัยอยู่เยอะ
คือดาจีนอ อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเขาก็พยายามที่จะอนุรักษ์เอาไว้นะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ผู้คนไปถ่ายภาพ
ค่ะโอ้ดีนะ อืม ดีดี
นะฮะกับบรรยากาศสภาพตลาดเก่าๆที่เรียกว่าชุมชนชาวจีนหัวลาดนะฮะ
ค่ะ อืม
อ่ะไปดูกันกับคุณมูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูนนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวเลาะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมล่องใต้มาที่จังหวัดปัตตานีครับและที่ผมอยู่ขณะนี้คือที่กือดาจีนอกือดาจีนอนั้นก็ถือว่าเป็นชุมชนคนจีนเก่าแก่นะครับที่มาปักหลักอาศัยอยู่ในเมืองปัตตานีมาตั้งแต่เมื่อร้อยปีที่แล้วโน่นนะฮะแล้วก็ชุมชนแห่งนี้นะครับยังคงมีอาคารบ้านเรือนที่ยังคงแบบสถาปัตยกรรมจีนเอาไว้อย่างสวยงามเลยฮะแต่ว่าจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราจะได้ไปชมกันครับ ปั่นจักรยานตามมาพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อมาถึงปัตตานีแล้วนะครับสถานที่สำคัญที่ไม่ควรพลาดมาเยี่ยมนะครับนั่นก็คือที่ชุมชนกือดาจีนอแห่งนี้ครับซึ่งเป็นชุมชนจีนเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ภายในเมืองปัตตานีครับและผู้ที่จะนำพาเราไปเยี่ยมชมชุมชนในวันนี้นะครับนั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดลทิพยรัตน์คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สวัสดีครับ พูดถึงกือดาจีนอเนี่ยที่มาที่ไปของชุมชนแห่งนี้มันเป็นยังไงนะครับอาจารย์
ครับพูดถึงคำว่ากือดาจีนอเนี่ยคำว่ากือดาจีนอจริงๆก็เป็นภาษามลายูถิ่นนะครับแปลว่าชุมชนจีนหรือว่าตลาดจีนแต่ในความหมายของชาวปัตตานีนั้นคำว่ากือดาจีนอเนี่ยก็จะหมายถึงชุมชนจีนหัวตลาดของปัตตานีนะครับที่เรียกว่าชุมชนจีนหัวตลาดเพราะที่นี่เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับแหล่งชุมชนย่านการค้าแห่งแรกของปัตตานีซึ่งชาวจีนจากพ้นทะเลนั้นก็ได้มาอาศัยอยู่แล้วก็ตั้งเป็นนะครับชุมชนเล็กๆขึ้นมาแล้วก็มีส่วนสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจปัตตานีแล้วก็เป็นตลาดจับจ่ายซื้อขายสินค้าตั้งแต่อดีตจนทั้งถึงปัจจุบันนะครับแต่ว่าในช่วงปัจจุบันนี้นั้นอย่างที่ทราบกันดีว่าตัวเมืองหลายที่ก็มีการขยายขึ้นรวมถึงปัตตานีเองก็ทำให้ชุมชนแห่งนี้เนี่ยก็เริ่มมีความเงียบลงนะครับแล้วก็บทบาทที่เคยเป็นศูนย์กลางทางการค้าการตลาดเนี่ยก็เงียบหายไป ทำให้ค่อนข้างที่จะมีความเงียบเหงาแล้วก็อาคารต่างๆนั้นเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลานะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยทางคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีของเราเนี่ยก็เลยพยายามเข้ามาฟื้นฟูนะครับแล้วก็เข้ามาที่จะช่วยนะครับอนุรักษ์สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในเชิงวัฒนธรรมทั้งที่เป็นในส่วนของสถาปัตยกรรมก็ดีหรือวิถีความเป็นจีนก็ดีครับ
ครับ อืมน่าสนใจมากๆเลยครับอาจารย์เดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปชมกันดีกว่าครับ
ไปเลยครับ
ได้ครับ
ครับผมไปเลยครับ
ครับ ครับ ตรงนี้ที่เห็นข้างหลังตรงนี้นะครับก็คือบ้านกงศรีนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่จริงนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในอดีตเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะแบ่งที่พักออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งจะเป็นของเจ้าของบ้านแล้วก็อีกส่วนนึงก็จะเป็นของของทาสในอดีต แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้ปรับเป็นที่เก็บพระประจำตระกูลของชุมชนจีนแถวนี้ครับอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าจุดเด่นถ้าสังเกตดูเนี่ยผมคิดว่าบ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะมีลักษณะของสถาปัตยกรรมจีนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่สุดเมื่อเทียบกับหลายๆหลังในถนนเส้นนี้นะฮะครับ
อันนี้คืออะไรนะครับอาจารย์
ตรงนี้เรียกว่าบ้านธรรมศาลานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าพูดจริงๆคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนี่ยก็มักจะมีคำถามว่าข้างในคืออะไรเพราะมองดูเนี่ยยึดติดกับคำว่าคำว่าธรรมศาลาน่าจะเกี่ยวข้องกับธรรมะหรือเปล่าแต่ความเป็นจริงตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นสถานที่สำหรับเก็บนะครับอัฐิของบรรพบุรุษชาวจีนที่อยู่ในสายต้ระกูลละแวกนี้ทั้งหมด
ครับ โอ แสดงว่าข้างในก็มีอัฐิเก็บรวบรวมไว้
ใช่ครับมีทั้งอัฐิมีรูปถ่ายแล้วก็มีประวัติของสายตระกูลทั้งหมดว่าเสียชีวิตเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างใครแต่งงานกับใครเชื่อมโยงกันก็จะมีระบุทั้งหมด ข้างในก็จะมีภาพวาดฝาผนัง
ครับ
นะครับแล้วก็มีการใช้ภาษาในการเขียนเนี่ยถึงห้าภาษาด้วยกันก็คือภาษาไทย
ครับ
ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษามาลายูและภาษาฮินดู
ครับ อาคารนี้สร้างมากี่ปีแล้วนะครับ
ครับถ้าดูตามเลขพศที่อยู่ทางด้านหน้าเนี่ยคิดว่าอาคารนี้ก็มีอายุประมาณเกือบหนึ่งร้อยปีนะครับแต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเติมให้มีความแข็งแรงทนทนตามยุคสมัยที่ผ่านเข้ามาบ้างครับ
ครับ อย่างที่เขียนไว้บนผนังบ้านนี่คือสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม
หนึ่งพันสี่ร้อยหก
แล้ว
ใช่ครับ
โอ้โห
นานมากทีเดียวนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะพอทราบก็คือว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเปิดเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งแต่การเปิดก็จะเป็นการทำบุญเฉพาะในส่วนของเครือญาติเท่านั้นจะไม่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้าไปชมฮะ ใช่ครับบ้านนี้คือบ้านเลขที่หนึ่งนะครับเป็นบ้านเลขที่แรกของของปัตตานีนะครับซึ่งถ้าสังเกตดูดีเนี่ยลักษณะของสถาปัตยกรรมก็จะมีความสวยงามค่อนข้างมากทีเดียวแต่ว่าก็ผ่านการปรับปรุงมาค่อนข้างจะหลายครั้งหลายครานะครับแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยก็ทำเอาเนรมิตใหม่แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับจะสังเกตว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะมีการใช้สีอยู่เพียงแค่โทนเดียวนะครับก็คือโทนเหลืองแดงออกสว่างๆแล้วก็ลวดลายต่างๆก็ยังคงรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมจีนแต่ถ้าเกิดมองดูให้ดีเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมความเป็นตะวันตกกับมาลายูเล็กๆแทรกอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ฮะ
ผมชอบลวดลายข้างบนนั้นมากเลยครับอาจารย์
ครับ
มันดูเหมือนจะออกจีนก็ไม่จีนนะตะวันตกก็ไม่ใช่มาลายูก็ไม่ใช่
ใช่ฮะ ใช่ครับ มันเป็นความผสมผสานที่ผมว่ามันน่าค้นหานะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ที่มันโดดเด่นแต่ถ้าเรามองดูเนี่ยอย่างตัวแรกก็จะเป็นอักษรภาษาจีนใช่ไหมฮะแต่ว่าพอตัวมุมที่สองเนี่ยก็จะออกอีกแนวหนึ่งอาจจะเป็น รูปของเทพเจ้าหรือว่าเทวดาสักองค์เนี่ยแต่ว่าถ้าเรามองดูภาพรวมๆมันก็ไม่จีนจ๋านะฮะไม่ได้ออกแนวฝรั่งหรือว่าแนวมาลายูเกินไปครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าปัตตานีเป็นเมืองท่าหลักเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีคนหลายชนชาติเนี่ยเข้ามาที่ปัตตานีค่อนข้างเยอะนะครับทำให้การผสมผสานทางวัฒนธรรมเนี่ยมันมันเกิดสะสมตั้งแต่อดีตแล้วก็มีทั้งสิ่งที่เป็นการผสมผสานและการดำรงอยู่ร่วมกันค่อนข้างจะหลากหลายทีเดียวครับ เชื่อว่าปัตตานีเนี่ยเป็นสถานที่คิดว่ามีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีการดำรงอยู่ของผู้คนที่หลากหลายวัฒนธรรมตัวอย่างง่ายๆคือถ้ามาปัตตานีเนี่ยเราก็ได้ครบหมดทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นของวิถีมุสลิมมาลายูไทยจีนหรือแม้แต่กระทั่งตะวันตกก็จะมีร่องรอยสถาปัตยกรรมที่ครอบคลุมอยู่ทั่วตัวเมืองของเราครับ
ก็ย้ำว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะอนุรักษ์วัฒนธรรมด้วยนะคะไปกันได้
ครับ จะเห็นว่าทางทางใต้บ้านเราเนี่ยมีสมัยก่อนชาวจีนมาอาศัยอยู่เยอะมากนะ
อืม
นะครับเป็นเป็นพื้นที่ที่มี บรรยากาศการค้านะครับการทำการค้าการขายสมัยเก่าโบราณเนี่ย
ค่ะ
นะฮะแถวจีนแถวภาคใต้เนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะครับชุมชนชาวจีนหรือว่าครอบครัวชาวจีนอาศัยอยู่ในภาคใต้นี่จำนวนมากเลย
ค่ะ อืมนะคะอ่ะพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
อืม ครับ คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง